สวัสดีครับพบกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงกีฬาสีภูมิภาคณโรงเรียนสนามบ้านกุดธาตุอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น ระหว่างทีมโรงเรียนหนองนาคำวิทยาคมพบกับกุดธาตุ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ ทีมงานไลฟ์สด สตรีมครับ อีสานบันเทิงป๋องพัฒนชัย ช่อง YouTube บักหล่าซอกแซก ชาแนล และ TikTok ครับ ทีมหนองนาคำวิทยาคมพบกับกุดธาตุ เป็นอีกทีมทีมหนึ่งครับที่น่าติดตามมากครับ ซึ่งยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับคู่นี้ก็ถือว่าถูกคู่นะครับในการ รอบชิงนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผู้แข่งขัน ระหว่างสองทีมหนองนาคำวิทยาคมพบกับกุดธาตุก็จะลงสู่สนามนะครับ ต้องขอขอบคุณฝ่ายผลิต ถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงมอต้น ระดับภูมิภาคกีฬาสีนะครับ ขอขอบคุณทีมงานตากล้องครับ พี พี Production ผู้การถ่ายทอดสดในวันนี้ครับ อีกไม่กี่อึดใจครับเดี๋ยวได้ชมสุดมันแน่นอนครับวอลเลย์บอลหญิง ระหว่างทีมหนองนาคำวิทยาคมพบกับกุดธาตุ เอาละครับผู้เล่นก็เริ่ม การแข่งขันครับลงสู่สนามกันแล้วนะครับทั้งสองทีมนะครับ ฝ่ายทาง โรงเรียนหนองนาคำก็เป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับ หนองนาคำตั้งรับอยู่นะครับ จังหวะหนึ่งจังหวะสองข้ามไปกุดธาตุนะครับรับจังหวะหนึ่งจังหวะสอง จังหวะสามก็ข้ามมาหนองนาคำว่าไงครับหนองนาคำ กำลังเดาะบอลอยู่ครับหาจังหวะอยู่ ลูกนี้ครับ เหนียวแน่นกันจริงๆนะครับ ยังกินกันไม่ลงทั้งสองทีมนะครับ หนองนาคำก็โต้ข้ามไปครับ กุดธาตุก็รับจังหวะหนึ่งจังหวะสองจังหวะสามข้ามมา หนองนาคำว่าครับ ทีมหนองนาคำวิทยาคมครับรับไม่ได้ครับทำให้แต้ม กุดธาตุขึ้นนำก่อนนะครับหนึ่งศูนย์ จากรูปเกมนะครับทั้งสองทีมก็ถือว่าสูสีคู่ขี้นะครับ การวางเกมมาทั้งสองทีมเลยครับ ทางฝ่ายกุดธาตุก็เป็นฝ่ายเสิร์ฟมาครับ ตั้งรับโดย ทีมผู้เล่นของหนองนาคำสาดจังหวะหนึ่งไป นะครับกุดธาตุข้ามมาหนองนาคำ ทีมหนองนาคำก็ ดอกข้ามไปครับ ตั้งรับอยู่นะครับกุดธาตุ ตรงนี้ว่าไงครับ ข้ามมาให้หนองนาคำทีมหนองนาคำจะว่าไงครับ ข้ามไปเหมือนกันครับ ผู้เล่นกำลังเหนียวแน่นครับลูกสกอร์ลูกนี้จะจบอย่างไรครับ ก็ตบข้ามไปอือหือลูกนี้ทีมของผู้เล่นของหนองนาคำวิทยาคมครับ เบอร์แปดครับ รับไม่ได้ครับตรงนี้เสียจังหวะไปครับ ยังเป็นทีมกุดธาตุเป็นฝ่ายเสิร์ฟอยู่นะครับ ฝากลงไปแล้ว ลูกนี้ครับ กินง่ายๆเลยครับกุดธาตุครับ ออกขึ้นนำไปแล้วครับ สามศูนย์ ตอนนี้ลูกเกมของทีมหนองนาคำวิทยาคมนะครับก็ ยังยังรับ ไม่ได้นะครับยังยังรู้สึกว่าแผงหลังช่วงกลางๆครับยังเป็นช่องโหว่ให้ทีมกุดธาตุนั้น ได้ทำแต้มได้กุดธาตุยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟกันอยู่ครับว่าไงครับลูกนี้โอ้โห น่าเสียดายจริงๆครับ รับไม่ได้ครับ ทีม หนองนาคำวิทยาคมครับเสียแต้มให้กับ กุดธาตุอีกแล้วครับอีกหนึ่งแต้มครับ สี่ศูนย์ ครับ กุดธาตุยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องครับเสิร์ฟข้ามมาครับหนองนาคำว่าไง รับลูกนี้ไม่เข้าใจกันครับหนองนาคำเสิร์ฟข้ามไปครับ ลูกที่สามมาข้ามมาครับกุดธาตุ ทีมหนองนาคำวิทยาคมว่าไงครับจังหวัดสองข้ามไป จังหวัดสองของกุดธาตุจังหวัดสามข้ามมา ติดเน็ตครับ เป็นแต้มให้กับทีมโรงเรียนหนองนาคำวิทยาคมนะครับหนึ่งต่อสี่ครับ หนองนาคำครับยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟข้ามไปกุดธาตุกุดธาตุรับจังหวะหนึ่งจังหวะสองข้ามมา หนองนาคำครับจับจังหวะหนึ่งจังหวะสอง จังหวะสามข้ามไปครับกุดธาตุยังตั้งรับอยู่นะครับ ข้ามมาของฝั่งของ หนองนาคำวิทยาคมหนองนาคำจังหวะสองสามข้ามไป กุดธาตุยังตั้งรับอยู่เลยข้ามมาครับ หนองนาคำตรงนี้ เหนียวแน่นจริงๆครับ ยังกินกันไม่ลงครับแต้มนี้ ยังเป็นฝ่ายกุดธาตุทำข้ามมาครับโรงเรียนหนองนาคำรับครับตรงนี้ตบไป ยังรับได้ครับฝ่ายกุดธาตุธาตุโต้กลับขึ้นมาครับหนองนาคำมาไงดอกบอลจังหวะหนึ่งจังหวะสอง จังหวะสามไปแล้วครับ ธาตุยังแย่งกันอยู่ครับตรงนี้ไม่เข้าใจกันกลับเข้ามาหนองเขตหนองนาคำหนองนาคำตบไป ตบคืนครับกุดธาตุ ฝ่ายหนองนาคำ ยังบุก ทำให้ ลูกนี้ครับทำให้กุดธาตุเสีย แต้มคะแนนไปครับ ตบไม่ผ่านครับติดเน็ตไปก่อน ทำให้แต้มหนองนาคำวิทยาคม ตามหลังมาครับสองสี่หนองนาคำยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟอยู่ครับเสิร์ฟข้ามไปแล้วกุดธาตุโต้กลับขึ้นมาครับ ยังอยู่ในแดนของทีมหนองนาคำหนองนาคำ กุดธาตุยังเซฟบอลออกมา ข้ามมาหาหนองนาคำหนองนาคำกำลังโต้จังหวะนั้นไปโอ้โหลูกนี้ น่าจะเสียนะครับ เสียไปฟรีๆเลยครับลูกนี้ ฝ่ายกุดธาตุยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟอยู่นะครับ เสิร์ฟเนี่ย เสิร์ฟไม่ผ่านนะครับ เสิร์ฟไม่ได้ข้ามเน็ตนะครับเลยเสียแต้มให้ฝ่ายของ ทีมหนองนาคำเป็นสามต่อห้าครับ หนองนาคำเป็นคนฝ่ายเสิร์ฟไปครับ สนามอยู่ในแดนของกุดธาตุกุดธาตุข้ามมาหนองนาคำหนองนาคำตั้งจังหวะหนึ่งจังหวะสองจังหวะสามข้ามไปหากุดธาตุครับ กุดธาตุยังตามรับอยู่ครับตรงนี้ต่อข้ามมาครับฝั่งของหนองนาคำหนองนาคำแย่งกันนิดหน่อยครับ แต่ก็ยังแก้ได้ครับข้ามไปหากุดธาตุธาตุจังหวะสองสามมา ฝั่งหนองนาคำหนองนาคำตั้งรับอยู่วันหนึ่งจังหวะสองข้ามไป อยู่ในแดนของกุดธาตุครับ อ้าวส่งลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับทำให้รับไม่ได้ครับ ทำให้คะแนนของ หนองนาคำขึ้นมาครับสี่ต่อห้า ท่านผู้ชมกำลังรับชมการถ่ายทอดสดนะครับ คู่วอลเลย์บอลหญิงนะครับหนองนาคำพบกับกุดธาตุ หนองนาคำเป็นฝ่ายเสิร์ฟกันไปต่อ ให้รับกุดธาตุกุดธาตุตีข้ามพิษเน็ตครับลูกนี้หนองนาคำครับ ข้ามบอลไปไม่ได้ครับติดเน็ตก่อนครับ ทำให้ผู้เล่นของกุดธาตุครับ ทำคะแนนแต้มขึ้นมา เป็นคู่กุ้ยสูสีครับคู่นี้ ถือว่าไม่ห่างกันครับแต้มสูสีกัน ฝ่ายกุดธาตุก็เสิร์ฟมาแล้วครับจังหวะหนึ่งของหนองนาคำหนองนาคำจังหวะสองเซตไป ข้ามไปหาฝั่งกุดธาตุกุดธาตุว่าไงครับลูกนี้จังหวะสองข้ามมายังรับอยู่นะครับผู้เล่นของทีมหนองนาคำตบลูกนี้ว่า ว่าจะตีให้ข้ามผ่านนี้ครับแต่ติดเน็ตไปก่อนครับทำให้ กุดธาตุนะครับ เป็นฝ่ายขึ้นแต้มนะครับเจ็ดต่อสี่ครับ ยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อมาต่อเนื่องอยู่ครับกุดธาตุโดยหนองนะครับรับโต้ข้ามไปกุดธาตุว่าไงกุดธาตุจังหวะหนึ่งจังหวะสอง จังหวะสามเซตมาครับลูกนี้เบอร์หกครับ ของผู้เล่นหนองนาคำครับ โอ้โหใช้ตีนนะครับเตะนะครับไม่ได้ครับรับไม่ได้ครับ เป็นผู้เล่นตัวเล็กตัวจิ๋วของทีมนะครับ ก็ทำให้กุดธาตุยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อเนื่องอยู่นะครับ มีคะแนนแปดต่อสี่ครับ กุดธาตุเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ มาฝั่งหนองนะครับเสียหลักนิดหน่อยครับแต่ก็ยังรับได้ข้ามไป ทำให้กุดธาตุ นะครับได้ลูกลูกนี้เพื่อนส่งให้ไม่ดีครับ ก็ทำให้ หนองนาคำได้ ขึ้นแต้มมานะครับ ตีตื้นขึ้นมานะครับห้าต่อแปด เบอร์หกครับของผู้เล่น ของหนองนาคำวิทยาคมเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ คะแนนของกุดธาตุนะครับก็ห่าง ทีมหนองนาคำไปสามแต้ม ว่าสู้ขี้สูสีอยู่นะครับถือว่าไม่ห่างมากนะครับห้าต่อแปดหนองนาคำเสิร์ฟผ่านไปนะครับเบอร์หก ทีมหนองนาคำ ขาดตบตรงนี้อื้อหือติดเน็ตครับ น่าเสียดายจริงๆครับก็ทำให้ หนองนาคำครับ ไล่บี้ขึ้นมาอีกครับ หกต่อแปด เบอร์หกยังเสิร์ฟไปอยู่ครับเสิร์ฟข้ามไปหนองนาคำ ขาดตบอีกแล้วครับตรงนี้อื้อหือ ตบครั้งที่สองก็ยังไม่ผ่านครับทำให้คะแนนของ หนองนาคำขึ้นมาแล้วครับเจ็ดต่อแปดยังเสิร์ฟยองต่อเนื่องครับ มีเซตมา หนองนาคำทำข้ามไปผ่านกุดธาตุกุดธาตุว่าไงตรงนี้จังหวะสามมารับมันลูกนี้อื้อหือน่าเสียดายครับ โดยผู้เล่นของกุดธาตุนะครับ โยนบอลผ่านมาด้านหลังของแดนหลังของทีมหนองนาคำครับทำให้ทีมหนองนาคำรับไม่ได้เสียจังหวะ ทำให้แต้มของ กุดธาตุครับขึ้นมาครับเก้าต่อเจ็ด กุดธาตุเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ธาตุเสิร์ฟมาขนองนาคำรับอีกแล้วอื้อหือรับไม่ได้ตรงนี้เสิร์ฟมาดีจริงๆครับของกุดธาตุ ทำให้แต้มขยับขึ้นไปอีกแล้วครับกุดธาตุสิบต่อเจ็ด ตอนนี้หนองนาคำเปลี่ยนตัวครับผู้เล่น ลงเข้าไปใหม่ครับ ต้องแก้เกมกันใหม่แล้วครับจะวางแผนยังไงครับโค้ช กุดธาตุยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องอยู่ครับ สิบต่อเจ็ด เสิร์ฟข้ามมาครับกุดธาตุหนองนาคำเป็นผู้รับ ผู้เล่นของหนองนาคำจังหวะสองจังหวะสามข้ามไปกุดธาตุว่าไงครับกุดธาตุจังหวะหนึ่งจังหวะสอง จังหวะสามตบอีกแล้วครับลูกนี้อื้อหือ ไม่ผ่านครับติดเน็ตไปก่อนครับน่าเสียดายจริงๆครับผู้เล่นของกุดธาตุ ทำให้สกอร์ของ ทีมหนองนาคำวิทยาคมครับ ขึ้นมานะครับ แปดต่อสิบ หนองนาคำเป็นฝ่ายเสิร์ฟไปครับ ตามไปฝั่งของกุดธาตุกุดธาตุจังหวะหนึ่งจังหวะสองเซตบอลมาข้ามมาหนองนาคำหนองนาคำจังหวะสองสามไป ปุยสูสีครับคนนี้ลูกนี้ ตบเซตมาด้านหลังครับของหนองนาคำครับกุดธาตุทำให้เสียจังหวะไปครับทีมหนองนาคำวิทยาคม ทำให้แต้มของ กุดธาตุขยับขึ้นมาครับ สิบเอ็ดต่อ แปดนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟมาแล้วเสิร์ฟมาดีจริงๆเลยครับลูกนี้โอ้โหได้แต้มครับ กุดธาตุ สิบสองต่อแปดครับกุดธาตุครับ ยังเสิร์ฟมาอีกครับเอาว่าโอ้โหลูกนี้ไม่เสียเสียอีกแล้วครับรู้สึกว่าหนองนาคำทีมหนองนาคำจะมีปัญหาครับ ทำให้โค้ชขอเวลานอกครับหนองนาคำแก้เกมกันใหม่ครับ ตอนนี้กุดธาตุนำทิ้งห่างไปแล้วครับ ทำให้ลูกเกมของหนองนาคำตอนนี้เริ่มสถานการณ์ไม่ค่อยดี โค้ชผู้ฝึกสอนครับ ต้องมาติวเข้มครับ ว่าจะเอายังไงครับเกม ต้องบอกเลยว่า คู่ขี้สูสีตั้งแต่ช่วงกลางๆนะครับ ตั้งแต่แต้ม ห้าหกเจ็ดนะครับทำให้ ลูกเกมนี้เปลี่ยนไปครับซึ่งจากว่า ทางฝ่ายทีมหนองนาคำวิทยาคมครับยังมีปัญหาอยู่แดนกลางและแดนหลัง ทำให้รับลูกฝ่ายของกุดธาตุยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำให้ เสียเกมง่าย ก็ยังเป็นคู่ที่น่าติดตามรับชมกันอยู่ในการผ่านทางถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นครับณสนามโรงเรียนบ้านกุดธาตุนะครับอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น ฝากติดตามทีมงาน ตากล้องครับ พี พี โปรดักชั่น และผู้สนับสนุนนะครับอีสานบันเทิงป๋องพนันชัยช่อง YouTube บักหล่าซอกแซก ชาแนล ลงสู่สนามอีกครั้งครับหนองนาคำพบกับกุดธาตุ ฝ่ายกุดธาตุเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ข้ามมาหนองนาคำหนองนาคำจังหวัดหนึ่งจังหวัดสอง จังหวัดสามข้ามผ่านไปหากุดธาตุกุดธาตุจังหวัด ว่าไงตรงนี้จังหวัดสอง ข้ามมายังอยู่ฝั่งของโรงเรียนหนองนาคำวิทยาคม กูกี้สูสีกันครับลูกนี้ ยังอยู่แดนของหนองนาคำครับหนองนาคำจังหวัดเดาะบอลกันไปข้ามไปหากุดธาตุกุดธาตุ แก้ข้ามมาอีกแล้วจังหวัดสองยังเหนียวแน่นครับ หนองนาคำ ขาดตบลูกนี้อือหือว่าไงครับ โอ้รับไม่ได้ครับลูกนี้เหนียวแน่นจริงๆครับ กุดธาตุครับ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนตัวครับผู้เล่นของหนองนาคำวิทยาคมเบอร์ยี่สิบแปด ยังเป็นฝ่ายกุดธาตุครับ เป็นฝ่ายเสิร์ฟข้ามมาหนองนาคำหนองนาคำโต้ข้ามไปของกุดธาตุธาตุยังรับข้ามจังหวะสองอืมออกครับ ตรงนี้ฝั่งของกุดธาตุครับ ข้ามมาก็ ออกนอกเส้นไปอย่างน่าเสียดาย หนองนาคำถูกเปลี่ยนตัวครับ เบอร์หกออกเบอร์ยี่สิบแปดเข้าครับ หนองนาคำก็เป็นฝ่ายเสิร์ฟ ข้ามไปฝั่งกุดธาตุครับทีมกุดธาตุจังหวัดสองจังหวัดสามข้ามมายังอยู่แดนของหนองนาคำ หนองนาคำจังหวะสองเดาะข้ามไปฝั่งกุดธาตุ ธาตุจังหวะสองสามข้ามมาลูกนี้ออกอีกครับอย่างน่าเสียดายครับ เป็นแต้มสองแต้มติดต่อกันครับฝั่งหนองนาคำ สิบต่อสิบสี่ครับ หนองนาคำเป็นฝ่ายเสิร์ฟอีกครั้งครับเสิร์ฟมานี้เสิร์ฟดีจริงๆครับ ฝ่ายผู้เล่นของกุดธาตุครับ ข้ามมาไม่ได้ครับไม่ผ่านครับติดเน็ตไปก่อน ทำให้แต้มหนองนาคำขึ้นมาครับสิบเอ็ดต่อสิบสี่ เป็นฝ่ายเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องครับหนองนาคำ ฝั่งกุดธาตุไปครับจังหวะสองข้ามมาข้ามมาหนองนาคำจังหวะหนองนาคำหนึ่งจังหวะสองจังหวะสามข้ามไปฝั่งแดนของทีมกุดธาตุ ยังเหนียวแน่นกันอยู่ครับตอน ท่านผู้ชมกำลังรับชมวอลเลย์บอลหญิงระดับม.ต้นกีฬาสีภูมิภาคเขตจังหวัดขอนแก่นครับณสนามโรงเรียนบ้านกุดธาตุ อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น ระหว่างทีม โรงเรียนหนองนาคำวิทยาคมพบกับกุดธาตุ ขอบคุณตากล้องครับ PP โปรดักชั่น ผู้ บันทึกถ่ายทำ ผ่านทางไลฟ์สด แล้วก็ช่อง YouTube บักหล่าซอกแซก ชาแนล แล้วก็ Facebook หลักครับอย่างเป็นทางการ อีสานบันเทิงป๋องพัฒนชัย หนองนาคำยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟอยู่นะครับข้ามมา โดยกุดธาตุครับลูกนี้ รับเสียจังหวะครับ ทำให้แต้มของ กุดธาตุครับขึ้นนำนะครับ
สิบสองต่อสิบห้าครับ
สิบห้าต่อสิบสองครับ ธาตุยังเป็น ฝ่ายเสิร์ฟอยู่นะครับ
นี้ฝ่ายบ้านกุดธาตุกำลังเปิดเกมมานะครับ
ธาตุเสิร์ฟมาแล้วครับลูกนี้ว่าไงอื้อหือดีครับ แม่น่าเสียดายครับฝั่งของหนองนาคำวิทยาคมครับ เช็คเส้น ไม่ละเอียดเท่าไหร่ครับ
ต่อสิบสองครับ
ทำให้ลูกนั้นลงฝ่ายแดนของตัวเองครับ ทำให้แต้มของ กุดธาตุครับ ทิ้งห่างไว้ครับสิบหกต่อสิบสอง
ฝ่ายกุดธาตุเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ
ธาตุยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟข้ามมาเหมือนเดิมครับข้ามมาหนองนาคำจับจังหวะหนึ่งจังหวะสอง
หนองนาคำครับตั้งรับ
จังหวะสองข้ามไปหากุดธาตุกุดธาตุจังหวะจังหวะสองตบลูกนี้โอ้โหกุดธาตุครับ ตบ
สองต่อสิบหกครับ
ไม่ข้ามเน็ตครับน่าเสียดายครับ
หนองนาคำ
ทำให้สกอร์ของหนองนาคำวิทยาคมครับ
ขึ้นนำครับ
ขึ้นมาอีกครับ สิบสามต่อสิบหก หนองนาคำยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟตบลูกนี้ครับผู้เล่นของหนองนาคำวิทยาคมข้ามไป อื้อหือลูกนี้
ออกครับหนองนาคำ
เสิร์ฟออกนะครับ โดยฝั่งของหนองนาคำ เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเสิร์ฟออกครับทำให้กุดธาตุขึ้นมาแล้วครับ
เป็นแต้ม สิบเจ็ด นะครับ
สิบเจ็ดต่อสิบสอง
นี้
เป็นฝ่ายเสิร์ฟมานะครับกุดธาตุลูกนี้เสิร์ฟมาดีครับอยู่ฝั่งหนองนาคำทีมหนองนาคำอื้อหือว่าจะแก้ข้ามไม่ข้ามเน็ตนะครับ
ได้มาครับ ครับ
ติดเน็ตซะก่อนครับทีมหนองนาคำวิทยาคม
สิบแปดต่อสิบสาม
ทำให้แต้มกุดธาตุหนีห่างไปแล้วครับ สิบแปดต่อสิบสาม
มีจุดพลาดครับครับ
กุดธาตุยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาดีจริงๆครับลูกนี้ฝ่ายหนองนาคำรับไม่ได้
ได้ครับ
ทำให้เสียแต้มครับทิ้งห่างแล้วครับ
แต้มขึ้นมาอีกครับ
สิบเก้าต่อสิบสาม โค้ชขอเวลาเปลี่ยนตัวครับผู้เล่น
เก้า ขาดเป็นฝ่ายนำอยู่นะครับใน
เข้าไปเสริมใหม่ครับรู้สึกว่า
กีฬา ที่สนามเรียนบ้านกุดธาตุครับ
หลังๆมานี่ครับทีมหนองนาคำจะ ต้านไม่ไหวนะครับ
ได้กระทาดนะครับ
ยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับกุดธาตุ
นะครับ สาวไปครับ
หนองนาคำข้ามไปครับอยู่ฝั่งกุดธาตุกุดธาตุเซตบอลตรงนี้จังหวะ
โต้แย้งกันอยู่ครับ ยอดครับตรงนี้
ลูกนี้ว่าไงครับ
เป็นเบาๆครับขาด
อือหือ ฝ่ายหนองนาคำเปลี่ยนตัวอีกครั้งครับ ทีมหนองนาคำวิทยาคม
แต้มครับยี่สิบ
แต้มสกอร์อยู่ที่ยี่สิบต่อสิบสาม
เปิดไม่
เอ้ากุดธาตุเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
นะครับได้แต้ม
อย่างน่าเสียดาย
ต่อยี่สิบ
ทำให้ทีมหนองนาคำครับ ตามมาครับสิบสี่ต่อยี่สิบ
เสิร์ฟไปครับนะครับ
หนองนาคำยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟอยู่ครับเสิร์ฟข้ามไป
ตั้งรับกำลังสับสับมา
ลูกนี้ครับ
ทำ
ติดเน็ตก่อนครับทีมกุดธาตุว่าจะโต้ข้ามมาฝั่งหนองนาคำ
เป็นระหว่าง เป็น
เป็นสิบห้าต่อยี่สิบครับ
ขึ้นอยู่ครับ
ทีมหนองนาคำยังเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องเสิร์ฟข้ามไปครับลูกนี้ โอ้โหกินง่ายๆครับลูกนี้
ทำแต้มได้อีกครับเสิร์ฟ
ฝั่งกุดธาตุนะครับไม่เข้าใจกันครับ
ขึ้นมานะครับ
ทำให้เสียคะแนนแต้มจาก ของหนองนาคำไปครับหนองนาคำขึ้นมาครับสิบหกต่อยี่สิบ
ยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟรอบที่สองครับ
ทีมหนองนาคำยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องครับลูกที่สามเสิร์ฟข้ามไปครับกุดธาตุยังรับได้ครับ
สับขึ้นมา
โตกันอยู่จังหวะสองจังหวะสามครับข้ามมาครับกุดธาตุหนองนาคำยกหนึ่ง
ตั้งรับ ครับสาดไปครับ
ตั้งจังหวะสองจังหวะสามข้ามไป
พลาด พลาดกำลัง
กุดธาตุยังรับโต้เข้ามาอยู่ครับ
ยก มาครับ เหลือเก้า
อยู่ฝั่งแดนของหนองนาคำ
หก
หนองคำเซตบอลลงนี้โต้ข้ามไปฝั่งกุดธาตุธาตุมาจังหวะสองจังหวะลูกนี้ติดเน็ตครับ
ไปครับ พลาด
กุดธาตุครับ ทำให้แต้มของหนองนาคำนี้ บี้ขึ้นมานะครับ
ทำนะครับเสิร์ฟอยู่ครับ
สิบเจ็ดต่อยี่สิบครับ ขอบคุณการติดตามรับชมนะครับผ่านทาง
ครับ
ถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันกีฬาสีภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นณสนามโรงเรียน
อยู่
บ้านกุดธาตุครับอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นครับระหว่างทีมหนองนาคำวิทยาคมพบกับกุดธาตุ
พลาด ได้แต้มขึ้นนำนะครับเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อ
ธาตุยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟมาครับ ฝั่งของหนองนาคำ หนองนาคำจังหวัดหนึ่งครับจังหวัดสองตั้งขึ้นมาจังหวัดสามข้ามไป ในฝั่งของกุดธาตุกุดธาตุจังหวัดหนึ่งจังหวัดสองจังหวัดสามตบลูกนี้ติดเน็ตไปก่อนครับอย่างน่าเสียดาย
ได้แต้ม
ธาตุทำให้
ขึ้นมา
เสียคะแนนไปครับทำให้แต้มของหนองนาคำขึ้นมาครับสิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด หนองนาคำเป็นยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องครับ
ฝ่ายเสิร์ฟอยู่นะครับนะครับ
ข้ามมาครับจังหวะหนึ่งจังหวะสองของกุดธาตุฝั่งแดนของหนองนาคำ หนองนาคำจังหวะสอง
โต้ข้าม
ข้ามไปครับฝั่งกุดธาตุกุดธาตุจังหวะสองก็ข้ามมา ลูกนี้ว่าไงเสียหลักนิดหน่อยครับกุดธาตุ
ขึ้นอยู่ครับ
ทำให้เสียแต้มให้กับฝั่งของหนองนาคำ
ได้แต้มครับสิบเก้าต่อยี่
สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด
บีขึ้
เป็นฝ่ายของหนองนาคำเป็นฝ่ายเสิร์ฟอยู่ครับข้ามไปกุดธาตุ
เสิร์ฟไปขึ้น
ธาตุรับจังหวะหนึ่งจังหวะสองข้ามมา อยู่ในแดงของหนองนาคำหนองคำเซตไปครับให้กุดธาตุกุดธาตุจังหวะหนึ่งจังหวะสองลูกนี้ว่าไงอือหือ
โต้ไป
เซตไม่ผ่านมาครับติดเน็ตซะก่อนครับผมเสียหลักครับ ทีมของกุดธาตุขอเวลานอกครับ ทำให้หนองนาคำ
ขอเวลานอก
ขึ้นมาบี้ขึ้นมาแล้วครับ
ยี่สิบต่อยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบต่อยี่สิบเอ็ดครับ เป็นคู่พี่สูสีกันทีเดียวนะครับคู่นี้ ขอบคุณครับตากล้องครับ
กีฬาสี
PP โปรดักชั่น ผู้ให้การ ถ่ายทอดสดในการแข่งขันฟุตบอลหญิงมอต้นครับระดับภูมิภาค เขตจังหวัดขอนแก่นครับ
ทั้งสองทีม
ณสนามโรงเรียนบ้านกุดธาตุ
ช่วงเบรก
อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นครับ ขอบคุณทีมงาน ไลฟ์สดครับ และฝากติดตามทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook อีสานบันเทิงป๋องพัฒนชัย YouTube บักหล่าซอกแซก
กับกีฬาสีวันนี้
ชาแนลครับ จากลูกเกมของหนองนาคำครับ เป็นรองมาตลอดนะครับ เรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องการฟอร์มการเล่นครับก็ยัง ไม่เข้าที่เข้าทางครับทีมของหนองนาคำเราทำให้กุดธาตุนั้น ได้แต้มไม่ได้ง่ายครับ
ต่อครับระหว่างหนองนาคำ
แต่หลังๆมาครับหนองนาคำก็มาแก้เกมแล้วก็มาฮึดสู้ครับ
ธาตุ
ฝ่ายหนองนาคำยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ
เดี๋ยวต่อครับหนองนาคำ
ไปฝั่งกุดธาตุธาตุจังหวะหนึ่งจังหวะสอง
ธาตุ ถือว่าศาสตร์มาครับ
จังหวะสามข้ามมาหนองนาคำหนองนาคำเซตลูกนี้อื้อหือ
อืม
รับไม่ได้ครับ ทำให้แต้มของ
ธาตุก็ขึ้นนำครับที่สอง
กุดธาตุครับ ขึ้นนำมาครับ
ต่อ
ยี่สิบสองต่อยี่สิบ ปัญหาเกมรับของหนองนาคำครับยังมีช่องโหว่ที่ให้ กุดธาตุนั้นทำแต้มได้ง่ายครับแดนหลัง เป็นฝั่งของกุดธาตุเป็นฝ่ายเสิร์ฟข้ามมาครับจะเสิร์ฟไม่ผ่านครับ
ธาตุเสิร์ฟไม่ผ่านครับ เสิร์ฟไม่ผ่านครับ
เสิร์ฟไม่ข้ามเน็ตครับทำให้แต้มของหนองนาคำครับ
ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสองคู่ขึ้นมาแล้วครับ
ขยับขึ้นมาครับยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสอง
นะครับคู่นี้
เบอร์ยี่สิบห้าเป็นฝ่ายเสิร์ฟของหนองนาคำเสิร์ฟข้ามไปกุดธาตุธาตุรับจังหวะหนึ่งจังหวะสอง
ครับ
สามข้ามมาครับ
แก้เกม ตั้งรับอยู่
ฝั่ง ของหนองนาคำหนองนาคำรับจังหวะสอง
ตั้งผ่านไป
จังหวะสองข้ามไปครับ
ตั้งรับ
ไปฝั่งกุดธาตุครับกุดธาตุว่าไงลูกนี้ลงไปหนองนาคำโต้กลับคืนครับหนอง
ยกมา ตั้งสาดไปครับ พยายามตั้งครับ
กุดธาตุครับ
ครับ ได้อยู่
ยังเหนียวแน่นครับทั้งสองทีม
ความโต้ผ่านไป
อยู่ในฝั่งแดนของอ๋อลูกนี้ครับ
เป็นการ
รับไม่ได้ครับฝั่งของกุดธาตุครับ
สุดท้ายเป็นฝ่าย
เอาละครับ
ครับ
ทำให้แต้มของ
ทีเสมอครับที่สองต่อยี่สิบสองครับหนองนาคำ
หนองนาคำครับ ตีเสมอครับยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง เบอร์ยี่สิบห้าของหนองนาคำเป็นฝ่ายเสิร์ฟอย่างต่อเนื่อง
สูสีคู่ขี้ครับคู่นี้ตั้งรับอยู่
ข้ามไปของกุดธาตุครับ กุดธาตุลูกนี้แกมายังไง
สาดมาครับ
จังหวะสาม
ตั้งรับ
ข้ามมาครับของฝั่งหนองนาคำ หนองคำจังหวะสองจังหวะสามโต้ข้ามไปฝั่งกุดธาตุขาดจังหวะหนึ่ง
ไป ตั้งรับอยู่ วางไง
จังหวะสองข้ามมาครับ ลูกนี้ ติดเน็ตครับผม
ของโรงเรียนหนองคำวิทยาคมนะครับ
เอาละครับ ทีมหนองนาคำครับ
สนามสาวสวย
ขึ้นนำแล้วครับ
ขึ้นนำครับช่วงแรก ไปแล้วครับ เสิร์ฟ
เกมรู้สึกว่าจะพลิกล็อกครับเข้าทางของหนองนาคำ หนองนาคำลูกนี้ว่าไงครับกุดธาตุ
แต้มเดียวครับ
แก้ออกมาออกแดนหลังครับนอกเส้นครับ
เจ็ดพอย
ทำให้แต้มของหนองนาคำหนีไปแล้วครับ
คำนะครับ
ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสองครับ
แล้วครับ
set point ของหนองนาคำครับเสิร์ฟข้ามไปครับจังหวะนี้
สุดท้ายนะครับ
ข้ามมาของฝั่งหนองนาคำหนองนาคำยังรับได้อยู่ครับ
คำ นะคำสาบไป
จังหวะสามข้ามไปครับของฝั่งกุดธาตุ
ตั้งรับอยู่
กุดธาตุเสียหลักนิดหน่อยครับผม ออกครับ set point ครับ หนองนาคำชนะไปครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองครับ
จุดพลาดนะครับ
ชนะแบบพลิกล็อกครับ
ยี่สิบห้าต่อ
ในเซตแรกครับหนองนาคำ
ห้าต่อยี่สิบสองนะครับ
เป็น set point แรกครับทำให้หนองนาคำนะเก็บคะแนนหนึ่งแต้มมาครับ
ที่เป็นรอง สองนะครับ ไปเป็นหลักนะครับเซตแรกผ่านไปครับผม
เซตแรกครับ เดี๋ยวเราก็ติดตามรับชมในเซตที่สองกันต่อนะ